กรุงลอนดอน เมืองหลวงของสหราชอาณาจักร ได้เตรียมพร้อมเข้าสู่ห้วงฤดูแห่งเทศกาลความรื่นเริงบันเทิงใจ ยามใกล้ถึงวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ โดยถนนหนทางและจัตุรัสสาธารณะแห่งต่างๆ ได้ทยอยประดับประดาสิ่งของตกแต่งกันแล้ว แหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมบางแห่ง ได้นำสิ่งของตกแต่งประจำเทศกาลคริสต์มาสของปีก่อน นำมาใช้งานซ้ำอีกครั้ง เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ของสาธารณชน เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ รวมถึงเปิดไฟประดับในแต่ละวันให้สั้นลงเล็กน้อย เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน ไฟประดับเหล่านี้ใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ที่ทำจากวัสดุโพลิเมอร์รีไซเคิล ซึ่งจะประหยัดพลังงานกว่าหลอดไฟทั่วไปถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า โดยไฟประดับเทศกาลวันคริสต์มาสทั่วเมือง มีกำหนดจะเปิดไปจนถึงวันที่ หก มกราคมปีหน้า ลอนดอนยังจะจัดกิจกรรมฉลองเทศกาลวันคริสต์มาสมากมายทั่วเมือง ทั้งตลาดคริสต์มาส กิจกรรมทำงานฝีมือ คอนเสิร์ต และสวนสนุกวินเทอร์วันเดอร์แลนด์ ที่มีชื่อเสียงระดับโลกในสวนสาธารณะไฮอีกด้วย